โอเคครับก็สวัสดีกันด้วยนะครับ ผมกิตเอ้ย <laughs> กิตไงครับ <coughs> วันนี้ก็จะมาเล่นเกมใหม่ครับ เราจะมาทำตามกระแสนิดหนึ่งนะเดี๋ยว ไม่ทันกระแสเขา ผมเห็นในแอป TikTok นี่ทำกันบานเลยนะ ก็จะเป็นการ อ่า พูดถึง สิบสาม สิบสามคนนะครับที่ติดอยู่ในถ้ำเนี่ย ซึ่งตอนนี้เจอตัวแล้วแหละ แต่ก็เราก็จะมาทำย้อนหลังกันนะดึกจากว่า ติดธุระเยอะมาก เลยจะมาทำตัดนะครับ ก็ ผมจะทำแบบไม่ธรรมดานะครับ ทำแบบ ทำแมปไปแล้วครับ <laughs> ยอมรับเลยว่าทำแมปไปแล้วครับ ก็ ถ้า ผมก็จะ มีบล็อกนี่ครับ โอเค เห็นแมปแล้วใช่ไหม เราจะต้องไปช่วย เอ็น พี ซี สิบสาม คนนั่น แต่วิธีการจะช่วยของผมก็จะเป็นการขอทำ เดี๋ยว โอเค แล้วก็จะทับเกมหมด G A M E M O D E ล็อกศูนย์ เยี่ยมนะครับ แล้วเราก็จะมาปรับ อันนี้เนื่องจากว่าอันนี้มันจะโกงไปนิดหนึ่งนะ มันจะไปเป็นนี่ครับ ผมจำไม่ได้มันนานว่าอะไร นะครับ มันก็จะเป็นการที่ โอ้ยแหลก <laughs> เครื่องก็จะนงๆนะครับ มันไม่สามารถ ทุบบล็อกได้ เห็นไหม ไม่สามารถทุบได้นะครับ และสิ่งที่ผมใช้ก็จะเป็น นี่ครับ ของแค่นี้ อันน้ำยาล้างหุ่นผมเอามาผิดครับ กินไปแล้วลืมกินตรงนี้ อันนี้ก็จะเก็บไว้ เก็บไว้ในตัว เราจะไม่ใช้กันนะครับ ก็ไม่ต้องเห็นตะกินแล้วกันเนาะ พัดนี้ ที่จะไปช่วยเอาไงดี ก็ จะไปแบบนุ่มนวล นะครับ อันไม่ต้องถามนะครับว่ามันคืออะไรครับ ไอ้รูปกบนั้น ก็คือหายใจใต้น้ำนะครับ ซึ่งทุกคนก็น่าจะรู้ดีกันแหละ ถามว่า ผมเอามาจากไหน ผมไม่ได้กินน้ำยานะ มันเป็นหมวก หมวกของเกม <coughs> ไม่ใช่สูตรหมด อ่า ตามกระแสหน่อย อืม ไป ถ้ำ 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 ผมว่าคนว่าเจอคือการทุบดำน้ำไป อ่า นี่ไง นี่ไงล่ะ ดำน้ำมาช่วย ผมไม่ช่วยแล้วครับ ทำไมบ้านเสียงดังกันจัง ทำกับข้าวเสียงดังดัง โอเค ผมจะขึ้นไปตรงนี้นะ ผมจะดูว่าต้นน้ำอยู่ตรงไหน แล้วผมจะอุดเฉพาะต้นน้ำ โอเค เออ วางไม่ได้อะโอ้โห เฟล อ้าวจบละ กลัวบล็อกมันเพื่ออะไร แล้วมันตักได้ไหม ถ้าตักไม่ได้นี่เฟลเลยนะ อ้าว ตักไม่ได้ชิบหายละ อ้าว เอาแล้วครับ ชิบหาย โอเคนะฮะ ไหนๆก็เฟลละ เฟลเลยกู อันนี้แม่งลืมไปว่ามันเหมือนเล่นในแมปได้อย่างเดียว จบเลย เฟล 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 ที่ผมเอาถังน้ำมาก็เพราะว่าตอนแรกกะว่ามันคงจะตักได้ละมั้ง แสดงว่ากลัวบล็อกมาทั้งหมดสี่บล็อกไม่พอ อึ๊บ อึ๊บ แล้วผมจะไป ข้างหน้าเลย เติร์ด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  อืม โอเค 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 ไม่แน่ใจนะว่าของจะ พอที่จะช่วยออกมาไหม โอ้ย เครียด เครียดเอาตบช้ำ อือ อุดก่อน โอเค อุด อุด โอเค โอเค น้ำตอนนี้ก็หายไปหมดแล้วนะครับ อุด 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 ทุ่มทุนไปกว่าร้อยล้านเพื่อช่วย เอ็น พี ซี ยอดกู ปัญหาคือ เอ็น พี ซี มันจะขึ้นรอดไหมเนี่ย ฮัลโหล ขึ้นมาได้ไหม น่าจะได้ อ่า เอ็น พี ซี ขึ้นมาได้นะ โอเค ขึ้นมาได้แล้วก็ผมจะพามันออกไปนะครับ รอก่อนนะเพื่อน ฉันจะพานายออกไปเอง ไม่ต้องกลัว กลัว กลัว ไม่ต้องเกรง เกรง เกรง ไม่ต้อง เกรงใจ เฮ้ย ชิบหายแล้วน้ำวนมันอยู่ตรงนี้ มันไม่ใช่ โอเค ผมได้ อ๋อ อึดจะ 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 อ่า ชิบหายแล้วน้ำวนอยู่ตรงนี้ อิช อิช อ้าว ปัญหาแล้วครับ ผมจะ ไม่ได้เตรียม pickaxe มาซะด้วย เอ็น พี ซี เพื่อน นายจะต้อง ไว้ใจฉันนะ มาออกมาเร็ว ออกมาเร็วออกมาเร็ว เยี่ยมยอดหนึ่งคนแล้วครับตอนนี้นะครับมีหนึ่งคนที่ออกมา ออกมานอกถ้ำนะครับได้แล้ว อ้าวออกมาเยอะเลย หนึ่งสองออกมาสองสาม ออกหมดแล้วมั้งเดี๋ยวผมขอเข้าไปดูข้างในก่อนนะครับ คือถ้าเกิดหมดก็คือภารกิจสำเร็จนะครับมันก็วิ่งเข้าวิ่งออกกันแล้ว โอเค อ้าว ยังไม่ออกอีกเหรอ เดี๋ยวขอเข้าไปดูข้างในนะว่ากี่คนนะ อ่าเหลือคนเดียว ผมก็จะไล่มันออกไปจากนี่นะ เอิ่ม นี่ก็ไล่ออกก็เชิงขอโทษนะ ไหนคือดอมใช่ไหม มึงทำผู้หญิงในโรงเรียนกูติดเต็ม <laughs> ใช่ไหม โอ้โคตรหล่อเลยดอม มึงมีแต่สาวชอบอ่า อ่ากูต่อยแล้วยังไม่ยังไม่อืม อ่าผมจะใช้วิธีการที่ไม่ค่อยจะรุนแรงนะ จะไม่เอาความรุนแรงนะครับ ทับ G A M E M O D E หนึ่ง เฮ้ ภารกิจเราสำเร็จ แล้วแต่ก็นี่ ในเมื่อไม่ยอมออกดีๆเราก็จะต้องใช้วิธี ขั้นเด็ดขาดนะครับโดยการ อืมอยู่ไหนนะเนี่ย สิ่งที่มันน่ากลัวที่สุด ซอมบี้ แปะ ออกมาอืม ขอโทษครับผมลืมไป เป็น easy พอ easy ไป ดูดิพวกนี้ยังอยู่ไหม มันน่าจะรู้แล้วนะว่ามีซอมบี้ แต่ผมจะไม่เสกเพิ่มนะ มันจะอยู่กันหรือไม่ ถ้ายังอยู่กันนี่กูจะเสกซอมบี้อัดหน้า โอเคครับก็ มาเนี้ย อะไรที่ผมทำคลิปเนี่ยเหรอ ผมจะบอกให้เลยนะว่าผมไปเจอไอ้นี่มันจริงๆ เจอมันเป็นคลิปแบบ พูดถึงนะครับ ก็คือแบบ เป็นคลิปเพลงก็มีนะแบบ แต่งเพลงให้นะครับ ก็คือแบบ ออกมาได้แล้ว เด็กน้อยอีกสิบสองคน และผู้นำทีมหนึ่งคน ออกมาเจอพวกเราได้แล้ว ครับในวิชั่นนะครับ อันนี้ก็จะผมไปพบหมวกผมนะเนี่ยสิบวิ อันนั้นได้นานถึงสิบวินะครับ เนี่ยหมวกหมวกเก่า ครับสำหรับคลิปนี้ก็ see you again next day goodbye ครับผม bye ครับ เออตรงนี้ก็น่าสร้างนะ เอาดิ โอเคบ๊ายบายครับแหลกพอแล้ว เจ้า เดี๋ยวไปคลิปด้วยอะไรดี พูดแล้วกันเนาะถือว่าช่วยชีวิต เขาได้แล้วนะครับ โอเคมาจุดพลุกันเลยพลุนี่จะไปจุดตรงไหนดี เวอร์ชันนี้มีพลุนะครับ ใครอยากได้เวอร์ชันเนี่ยบอกให้ทำคลิป แจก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 ตกกีมก็บอกได้นะครับ แต่เวอร์ชันนี้มันจะเป็นอะไรที่แปลกๆหน่อยก็มารีวิวเวอร์ชันด้วยนะเนาะ จำเวอร์ชันไม่ได้หรอกนะชื่อเวอร์ชันอะช่างแม่งเลย โอเคครับอันนี้ก็จะเป็นเวอร์ชันใหม่ล่าสุดมั้ง ถ้าจำไม่ผิดอ่านี่ครับก็จะมีหอกครับ damage แปดนะครับกับหมวกที่ผมใส่อยู่นะครับจะเป็นหมวกนี่ครับมันจะมี นี่อยู่หอกนี่สามารถทำอะไรได้ครับ อ่านะครับเดี๋ยวดู แล้วก็จะเสกตัวอะไรมาดี ก็เสก monster มาแล้วกันเนาะอ่าเวอร์ชันนี้มี สลายครับ สลาย แล้วก็มีนี่อันนี้เป็น ice block มัน จะเป็นน้ำแข็งหลายๆอย่างนะครับกับ นี่คืออะไรผมไม่แน่ใจนะอันนี้ยังไม่เคยเจอ เจอตัวเกมเด้ง <laughs> สงสัยมันไม่อยากให้อัดแค่บ๊ายบายแล้วกันเนาะ เดี๋ยวคลิปรีวิวเดี๋ยวทำคลิปหน้าแล้วกันเนาะโอ้อุตส่าห์จะรีวิวของใหม่ โอเคสำหรับคลิปนี้ก็ see you again later goodbye ครับผม